ครับผมกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้กะพามายามเบ็ดครับพี่น้อง กะใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี้ครับ มาส่องเขียดใส่จากประมาณ 3 ทุ่มนี่นะครับ แล้วก็ยามรอบเดียวตอนเช้าครับ เอ้า มื้อนี้เป็นจั่งใด หมานบ่หมานครับพี่น้องครับ เฮาก็ไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ เหยื่อครับ เหยื่อหลอด เมื่อคืนนี้ก็มาส่องเขียดใส่ครับ พุ้นละ ใส่แล้วก็ 3 ทุ่มพุ้นละครับ เหยื่อเขียดมาใส่ ของน้อยๆ นี่ ปลาค่อน้อยหลายครับ เห็นลอยอยู่ปากท่อ โอ้ กินแต่เหยื่อครับพี่น้อง อุตส่าห์ใส่ไว้ทั้งสองหลังหล่อนเบิด ปลาพวกนี้คือเก่งเลยว่ะ โอ้ มื้อนี้หมอกลงหลายพี่น้อง อากาศเย็นอีกแล้ว ฮะ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ โอ้ย ยากแท้พี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ ตัวแรกแหกมัน ปลากะสิรุ่นนี้แหละครับ อ่ะ ปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ มีปลาอีหลีครับ ฮะ โอ้ หลุดบ่ โอ้ นึกว่าหลุดพี่น้องครับ เอ้า ถืกปลากั้งครับ ตัวนี้ นี่ โอ้ มีปลาอีหลีครับ คลองนี่ นี่ครับ ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปผมแต่ตอนแรกๆก็ปลาหลายอยู่ครับ นี่ครับ เป็นปลาค่อน้อย เอาไปต่อครับพี่น้องครับ โอ้ สงได้ปลาอยู่ครับ หม่องนี้น้ำมันบ่เคยแห้งพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยมีคนมากวนพร้อมครับ บ่มีคนลง โอ้ ปุ่น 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 พี่น้อง โอ้ หมาน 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 หลังนี้บ่ถืก หลังนี้ ปุ่น โอ้ ปลาค่อน้อย หลายอยู่ครับ โอ้ นี่ครับ ปลารุ่นนี้พี่น้อง นี่ครับ รุ่นนี้กำลังดื้อครับ บ่ค่อยระแวงปานใดครับรุ่นนี้ นี่ครับ กัดเหยื่อดีครับ เอ้า ปลดปลาก่อนครับ สามแต้มครับพี่น้อง ติดใกล้ๆกันครับ สามตัว อันนี้บ่ถืก เหยื่อตายครับ เบ็ดอยู่ทางใดแล้วพี่น้อง ใส่ตอนกลางคืนจำบ่ค่อยได้ครับ นี่ ฮะ ติดดีแล้ว โอ้ ห้วยนี่ปลากั้ง ปลาค่อกั้งครับ นี่ ห้วยนี่มันต่อกับน้ำห้วยเทิงเขาครับ ปลากั้งเทิงเขาก็หลาย มาอยู่นี่ก็หลายครับ โตใหญ่ปานใด อ่ะ ปลดปลาก่อนครับ สี่ตัวแล้วพี่น้องครับ ได้ป่นได้แกงอยู่ดอกครับ มื้อนี้ อยู่นี่ว่าหลัง บ่ถืกครับ นี่ครับ ผู้ใดมีเหยื่อปลอมมาตีก็ได้ครับ คลองนี่ คนบ่ค่อยกวน ถ้าตามหนองตามห้วยใหญ่ๆ คนกวนหลายครับพี่น้องครับ มันบ่ค่อยกินครับ อันนี้ลองหลอนมาใส่เบิ่งครับ มื้อนี้ก็ได้ผลอีหลีครับ เขียดตายแล้วอันนี้ เป็นหยังตาย ถืกกัดบ่ครับ ใส่ปลาก็หกหก เอ้า เอาแล้ว เอาแล้ว น้องครับ ติดแล้วหั่น อันนี้ปลาค่อน้อยครับ โอ้ย เกล็ดร้อนหมดแล้ว ยังกิน ใกล้สิตายแล้ว เอา ปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ ตัวที่ 5 ครับ เอา ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ ถุงเริ่มหนักแล้วพี่น้อง แถวนี้ลงบ่ได้นี่ครับ เดี๋ยว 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 อยู่นี่อีกหลังหนึ่งตัว โอ้ แม่นอีหลี บ่ถืก โอ้ย นก เออ บ่ถืกครับ หลุด นี่ครับ ยามมื้อเว็นนี่มาเบิ่งโลด ปลาค่อน้อยลอยปากท่อนี่ครับ นี่ ปลาค่อน้อยหลาย คลองนี่ปลาหลายอยู่ครับ น้ำมันบ่เคยแห้งครับ ถ้าตัวใหญ่ๆ มันก็สิโดดลงไปได้ครับ ตัวน้อยๆ ก็สิอยู่นี่ บ่ถืก โอ้ หอยหลุดตัวนี้ เบ็ดบ่ค่อยคมครับพี่น้อง เบ็ดเก่าขึ้นสนิม เอาลงพุ่น โอ้ย มื้อนี้หมอกลงหลายแฮงครับพี่น้องครับ เอ้า เอาแล้วพี่น้อง โอ้ ถืกดีแท้มื้อนี้ ปลาค่อน้อย อื้อหือ ตัวส่ำนี้ก็เอาตัวครับ ได้หลายๆ ตัวก็ดีอยู่ครับ นี่ มีแต่รุ่นนี้ คอ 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 เก็กครับ เอา ปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ ถืกบ่หลังนี่ เงียบครับ บ่กิน โอ้ ไป ปลากำลังไปกัน คุณนั่น ปลาค่อน้อยเด้อนะ บ่ถืก ดอกอีหยังเต็มนี่ เสียงปลาครับพี่น้อง ปลาหลายอยู่เด้ เดี๋ยวมาซ้ำใหม่ครับ มีเหยื่อกัน เหยื่อก็หายาก ก็บ่ถืก เป็นตาถืกแท้ครับ แต่ว่าบ่ถืก หม่องบ่เป็นตาถืก พัดถืก โอ้ เขียดอีโม่เด้เนี่ย หม่องนี้ กินได้ครับ กินแต่เหยื่อ ครับ หมอก หมอกหนาแฮงครับมื้อนี้ เอ้า เหลืออยู่สามหลังพี่น้อง ย่างเบิ่งก่อน นี่ก็บ่ติดครับ เหยื่อหล่อน เออ ตายแล้ว อันนี้เบ็ดหาย เอ้ย หายทุกมื้อเบ็ดอีหยัง ปักไว้นี่ โอ้ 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 สงสัยปลาค่อใหญ่ครับ เพราะว่าเป็นเขียดอีโม่ครับ หม่องนี้ หม่องปักอะขี้ตมแล้วๆ ครับ มันบ่แน่น โอ้ หาย หาย อันนี้เหยื่อตายแล้ว เอ้า หลังสุดท้ายพี่น้องครับ เอ๊ะ หม่องนี้อาถรรพ์อีหลีครับ ใส่บ่เคยได้ อันนั้น เหยื่อก็ยังเป็นอยู่ เอ้า พี่น้องครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ นี่ครับ แนวได้มื้อนี้ครับ ก็ได้ปลาหกตัวครับ ก็มีแต่รุ่นน้อยๆ ครับ บ่มีรุ่นใหญ่ ในคลองก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ นี่ใส่ก๊อกๆ แก๊กๆ นี่ครับ เอ้า พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้มาส่องเขียดใส่ตอน 3 ทุ่มครับ <laughs> ก็ถือว่าพอได้กินอยู่ คุ้มค่าอยู่ครับ เอ้า ยัง ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้ อากาศดีเนาะมื้อนี้